สวัสดีครับผมเกตครับ วันนี้มาอยู่กับโปรโมชั่นแลกเชลกันนะครับ เนี่ยชุดที่1ก็จะเป็นนักเตะไทยบวก3ถึงบวก6ใช่ป่ะไม่รู้นะ ชุดที่2ก็นี่ตามนี้เลย คะปีกันไป มา สักครู่ ไม่รู้ว่าจะมีแสงม่วงมาหาผมมั่งไหม เราก็ต้องมาลุ้นกันนะ มา ของฟรีเอาอะไรมากวะ มันคือของฟรี นี่ 06U 10WC นักเตะ EC ท็อป 50บวก3ถึงบวก6นะ แล้วก็อันนี้ 06U 10WC EC ท็อป 30 รวม เวอร์เบส แล้วก็ตำนานไทยกันนะ รับก่อน แพ็คนักเตะ นะเปิดไหนก่อนดี ไหนน่าสนใจ เปิดอันนี้ก่อน จะได้อะไร บวก3ซะมั้ง บวก4วะ บวก4มาก็ต้องบวก5ดิวะ มาล่อใช่ไหมเนี่ย อีฟีอันนี้ไว้ที่หลังวะ เอาอันนี้มาก่อน บวก3ต้องบวก6มา เปิดเลยครับ โอ้ เหี้ย มาได้ไงวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาเรื่องเลยเนี่ย คุ้มเลยตัวนี้คุ้มเลยนะ โอ้โห สุดยอดว่ะ มา เปิดต่อ โห แค่ตัวนั้นตัวเดียวก็คุ้มแล้ว แฝงม่วงวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยได้ไงวะ มาเปิดนี้ก่อน เนี่ย โห ตัวนั้นตัวเดียวก็คุ้มแล้ว จริงๆเลย มันมาได้ไงวะ ผมรวมราคาแป๊บ สักครู่นะ 23นี่อะไร 7 มาข้ามตัวนี้ไปได้ไงเนี่ย590บวกบวกบวก600กว่าล้านนะ ใช่ป่ะใช่ดิเลขแค่นี้ทำไมบวกไม่ได้ มันเที่ยมาได้ไงวะ โอเค นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ โอเค บ๊ายบาย